หลายๆคนคงอยากจะเป็นคนเก่ง อยากจะเป็นคนฉลาด เพราะคนที่เขาฉลาดเขามักจะมีความคิดที่จะนำพาตัวเองไปในทางที่ดีและก็ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถพัฒนาตนเองให้ฉลาดขึ้นได้ในแต่ละวันนะคะ ด้วยการสร้างนิสัยของคนสำเร็จหรือนิสัยของคนฉลาด ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันฝึกกันได้ ค่อยเป็นค่อยไป อ้าว แล้วแบบนี้นิสัยของคนฉลาดที่ว่ามันมีอะไรกันบ้างล่ะ วันนี้ครูเก๋มีมาฝากทุกๆคนค่ะ ข้อที่หนึ่ง คนฉลาดเขามักจะเป็นคนที่ตั้งคำถาม การตั้งคำถามเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ ยิ่งคุณถามมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งได้การเรียนรู้มากเท่านั้นค่ะ อย่ากลัวที่จะถาม บางคนบอกว่าฉันไม่ถามหรอก เดี๋ยวเขาหาว่าฉันโง่ เพราะว่าคำถามนี่แหละค่ะ ตอนเราถาม เราอาจจะโง่เพราะเราไม่รู้ แต่ถ้าเราไม่ถามเราจะโง่ไปตลอด แต่ถ้าเรากล้าที่จะถาม เราจะฉลาดหลังจากที่เราได้คำตอบแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามจะนำไปสู่คำตอบ การตั้งคำถามจะช่วยกระตุ้นให้คนอยากรู้อยากเห็น ทำให้คุณเกิดประเด็น ที่บางอย่างคนอาจจะมองข้ามไป เอาง่ายๆมันเป็นการฝึกทักษะความคิดวิเคราะห์และการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จงตั้งคำถามกับตัวเอง จงตั้งคำถามกับผู้อื่น จงถามคำถามที่ถูกต้องกับสิ่งที่อยู่รอบตัวของคุณเสมอค่ะ ข้อที่สอง พัฒนาตนเองด้วยการอ่านหนังสือหรือว่าฟังพอดแคสต์ คุณรู้ไหมคะ หนังสือนี่แหละจะเป็นตัวเพิ่มพูนความรู้ให้กับคุณ หรือการที่คุณฟังพอดแคสต์เหมือนหลายๆคนที่กำลังฟังอยู่ในช่องครูเก๋ในตอนนี้ ครูเก๋ก็เอาเนื้อหาที่ได้จากหนังสือมาสรุปแล้วก็มาเล่าให้คุณฟังอีกทีนึง ก็จะได้ประเด็นที่มีการสรุปเอาไว้แล้ว รับรองค่ะ แนวคิดเหล่านี้มันจะสามารถพัฒนาตัวคุณเองได้เป็นอย่างมาก คุณจะเข้าใจโลกมากขึ้น คุณจะได้ทักษะดีๆ คุณจะมีแนวคิด และคุณก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้ หาเวลาที่จะพัฒนาตัวเอง เต็มที่ถ้าทำไม่ได้เลยอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมอะคะ เผื่อบางคนต้องขับรถไปทำงาน คุณอาจจะเปิดฟังในรถ หรือบางคนตอนเช้าตื่นมาจะต้องทำภารกิจในช่วงเช้าก็เปิดทิ้งไว้แล้วก็ฟังไป เรื่องแบบนี้ ถ้าคุณหาเวลาจัดสรรให้ตัวเองเพิ่มพูนความรู้วันละหนึ่งเรื่อง คุณก็จะมีความรู้เพิ่มขึ้นหลายๆเรื่องในตลอดหนึ่งปีค่ะ ข้อสาม จงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนที่คุณอยากเป็นแบบเขา เพราะฉะนั้นตอนนี้เราพูดถึงการที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนฉลาด คุณก็ต้องอยู่ร่วมกับคนที่ฉลาดค่ะ การใช้เวลากับคนที่ฉลาด คนที่ประสบความสำเร็จ มันจะกระตุ้นให้คุณอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น คุณสามารถที่จะเรียนรู้ประสบการณ์และก็มุมมองจากพวกเขาได้ รวมทั้งคุณยังจะได้แรงบันดาลใจ ในการที่เขาไล่ล่าความฝันว่าเขาทำยังไง เขาเผชิญหน้ากับอะไรบ้าง และเขาผ่านมันมาได้ยังไง การที่คุณมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนไอเดียความสำเร็จต่างๆ มันจะช่วยกระตุ้นให้คุณเป็นคนอยากที่จะหาโอกาสหรือว่าสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตนเองอยู่เสมอ พยายามสร้างความสัมพันธ์กับคนเหล่านี้ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ที่ดีกันนะคะ ข้อที่สี่ คุณต้องใช้เวลาในการคิด การใช้เวลาอยู่กับตัวเองและก็คิดในเรื่องราวต่างๆ รวมเป็นรวมถึงเรื่องราวต่างๆรอบตัวของคุณค่ะ คุณจะสามารถเป็นคนที่ฝึกตัดสินใจ คิดวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น รวมถึงสามารถวางแผนในอนาคตและก็แก้ปัญหาได้แบบทันท่วงที คุณจะใช้เวลาในแต่ละวันของคุณโดยการใช้ความคิด เพื่อที่คุณจะเข้าใจเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นฝึกที่จะอยู่กับตัวเองแล้วก็ฝึกที่จะคิดวิเคราะห์และตัดสินใจค่ะ ข้อที่ห้า การดูแลสุขภาพก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ อย่าลืมที่จะออกกำลังกายเป็นประจำ การออกกำลังกายไม่เพียงแต่ช่วยให้เราร่างกายแข็งแรง แต่มันยังกระตุ้นการทำงานของสมองอีกด้วย การออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ ช่วยให้เรามีแนวทางในการแก้ปัญหา ลดความวิตกกังวล และนอกจากนี้นะคะ การออกกำลังกายก็ยังจะทำให้เราเกิดความสนุกสนาน ยิ่งเราทำเป็นสม่ำเสมอ ร่างกายและจิตใจของเราจะพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะสมองของเรามันจะรู้สึกสดชื่นแจ่มใสและหลั่งสารดีๆที่เป็นประโยชน์ออกมานั่นเอง ข้อที่หก คุณจะต้องให้ความสำคัญกับการกินอาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่คุณกินในแต่ละมื้อในแต่ละวัน มันจะต้องมีผลต่อการทำงานของสมองของคุณอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าคุณไม่เลือกกินอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์แล้วแล้วก็ มันจะเอาอะไรไปบำรุงสมองของคุณล่ะคะ คุณต้องเลือกกินอาหารประเภทผักใบเขียว ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี โปรตีนจากพืช เพื่อจะให้สมองของคุณได้รับพลังงานที่เพียงพอในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นอกจากนี้อย่าลืมที่จะหลีกเลี่ยงอาหารประเภทน้ำตาลหรือว่าไขมันสูง มันจะส่งผลเสียต่อการทำงานของสมอง และนอกจากนี้นะคะ การที่คุณรับประทานอาหารที่ไม่เกิดประโยชน์ นอกจากจะไม่ทำให้ร่างกายหรือสมองของคุณพัฒนาแล้ว ยังจะส่งผลต่อสุขภาพให้คุณเกิดอาการเจ็บป่วยได้นั่นเอง ข้อที่เจ็ด การจดบันทึก การจดบันทึกจะช่วยให้คุณจดจำเรื่องที่คุณเรียนรู้ได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้เห็นภาพ แล้วก็เห็นภาพรวมของรายละเอียดต่างๆ ไอเดียต่างๆ การจดบันทึกจะทำให้เราสามารถที่จะกลับมาทบทวนได้ การเขียนยังช่วยพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามที่จะจดบันทึกอย่างสม่ำเสมอ จะได้บันทึกความคิดไอเดีย แล้วก็สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ และมันจะทำให้คุณจำได้นานและได้เรียนรู้ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ แปด ฝึกที่จะให้ตัวเองลองทำสิ่งใหม่ๆ การได้ทำสิ่งที่แตกต่างจากเดิมมันจะช่วยกระตุ้นการเรียนรู้และความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทักษะในการไปเที่ยวในที่ที่ไม่คุ้นเคย การลองทำอาหารเมนูใหม่ๆแปลกๆบ้าง การเปิดประสบการณ์ใหม่ หรือนอกจากนี้คุณยังสามารถที่จะพัฒนาความคิดหรือว่าทำให้ความคิดของคุณยืดหยุ่นได้ด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ จงกล้าที่จะก้าวออกจากความคุ้นเคยเดิม หรือพูดง่ายๆว่าออกจากคอมฟอร์ทโซนบ้าง อย่างน้อยเต็มที่เลยถ้าคุณแทบจะไม่มีเวลาเลยก็สักเดือนละครั้งก็ยังดีค่ะ เพราะการลองทำสิ่งใหม่ๆนี้แหละ มันจะช่วยให้คุณเปิดประสบการณ์ใหม่ ช่วยให้ชีวิตของคุณมีความตื่นเต้น เต็มไปด้วยความอยากรู้และเห็นและก็การเรียนรู้ ข้อที่ เก้า คุณต้องแบ่งปันความรู้ การแบ่งปันความรู้ให้กับผู้อื่นเป็นวิธีการที่ดีในการทบทวนเพิ่มพูนความรู้ของตัวคุณเอง คุณรู้ไหม อะไรที่คุณรู้แล้วคุณก็เก็บมันไว้ มันก็จะอยู่แต่กับคุณค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้แล้วคุณลองออกมาสอน ลองอธิบาย มันจะเป็นการที่คุณเองได้ทบทวนกับตัวเอง ดังนั้นจงหาโอกาสแบ่งปันความรู้ของคุณให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นด้านการสอน การเขียน หรือการพูด คุณสามารถแบ่งปันในแนวทางไหนก็ได้ ถ้าคุณยังไม่กล้าที่จะแบ่งปันผ่านโลกโซเชียล คุณน่าอาจจะใช้วิธีการเล่าให้เพื่อนของคุณ คนที่สนิทของคุณหรือใครสักคนที่เขาอยากจะมีความรู้ในด้านนั้นๆ รับรองค่ะ คุณเองจะได้ฝึก ถ่ายทอดความรู้แล้วก็ฝึกทักษะในการสื่อสารด้วย ข้อที่สิบ คุณต้องเลือกสิ่งที่จะทุ่มเทหรือพยายาม การที่คุณจะได้สิ่งใดหรือว่าคู่ควรกับสิ่งใด การทุ่มเทเวลาหรือว่าความพยายามของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญ คุณต้องเลือกเรียนรู้ในสิ่งที่มันสอดคล้องกับเป้าหมาย และคุณค่าของคุณ อย่าเสียเวลาไปทำในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ หรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณค่ะ เพราะว่าการจัดลำดับความสำคัญมันจะช่วยให้คุณมีสมาธิและมีพลังงาน ในการที่จะเรียนรู้สิ่งที่สำคัญที่สุด ดังนั้นกำหนดเป้าหมายของคุณก่อน อาจจะเป็นเป้าหมายระยะสั้น แล้วก็ค่อยเป็นเป้าหมายระยะยาว หลังจากนั้นก็วางแผนการเรียนรู้ทำงานให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายนั้นๆ การทุ่มเทพยายามในสิ่งที่คุณอยากจะทำมันสำคัญมาก เพราะมันจะช่วยในเรื่องของการเติบโต ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น ครูเก๋ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทั้ง สิบ ข้อนี้จะช่วยทำให้คุณเปลี่ยนตัวเองเป็นคนฉลาด และเป็นคนที่สามารถที่จะปรับ mindset หรือว่าความคิดของคุณให้มันเก่งขึ้นนะคะ ลองนำแต่ละข้อไปปรับใช้ดูว่าคุณจะสามารถทำให้ตัวคุณเองเป็นคนที่พัฒนาแบบก้าวกระโดดได้อย่างไร เลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองค่ะ วันนี้คงฝากเอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ